อาจารย์คือโอกาสที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะรอดจากคดีนี้มีไหม
เอ่อมีไหม
อืม
ผมสำหรับผมนะผมไม่มองเหมือนคนอื่นที่บางคนบอกว่าน่าจะรอด
อ่าใช่หลายคนบอกว่า
ด้วยตัวเลขปริศนาว่าห้าต่อสี่มีดุงมีดี
อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะว่าดูว่าคลิปนี้มันไม่ได้เป็นการที่เจตนาอะไรต่างๆเนี่ยถ้าออกไปตรงนั้นผมไม่ได้มองตรงนั้นนะครับ
ครับ อืมอืมไม่ได้มองตามข่าวปล่อยออกมา
คือ ไม่ใช่เป็นมองผมว่าเพราะมาตรฐานศาลรัฐธรรมนูญท่านมีมากนะครับแล้วคนก็ไปดิสเครดิตไปบัฟตั้งแต่เรื่องคดีท่านนายกเศรษฐาแล้วว่ารอดตอนหลังก็ไม่รอดหรือว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารว่าจะมีข่าวว่าจะถูกไม่สั่งให้ไปยุติปฏิบัติหน้าที่ยังสามารถทำหน้าที่ต่อไปได้
อืม ครับ อืม ครับ
ก็ยังไม่รอดก็มีข่าวแบบตีปาหน้าไซบอกมันก็มีเชิงลักษณะบลัฟหรือกดดันมาก่อนแต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีใครไปกดดันท่านได้
อืม ครับ
หลายเรื่องหลายราวเนี่ยท่านก็อธิบายเป็นเหตุเป็นผลมาตลอดเพียงแต่ว่าคนที่ไม่ชอบบอกเอ้ยคนแค่เก้าคนมาตัดสินอนาคตประเทศได้ยังไงแต่ก็ไม่ตั้งคำถามไปกับนักการเมืองว่าสร้างความเดือดร้อนเรือหายให้กับประเทศเนี่ยทำไมไม่ลาออกบ้างอะ
อ่าฮะ ครับ
ทำไมไม่คืนอำนาจให้ประชาชนบ้างคือ
อืม
มันหลักการประชาธิปไตยไม่ใช่ว่าคุณเลือกตั้งเข้ามาจะต้องมาสร้างความเสียหายอยู่ให้ได้ครบสี่ปีไม่ใช่นะ
ครับ
ทำไมญี่ปุ่นหรือหรืออะไรต่างๆเขาลาออกตลอดเวลาเขาคืนอำนาจยุบสภาสิงคโปร์คืนนะคือต้องการความชอบธรรมถ้าอะไรที่ผมคิดว่าไม่ดีเอ้ยผมลาออกแล้วถ้าสิ่งว่ายังดีประชาชนให้อำนาจเลือกตั้งมากกว่าเดิมผมก็สามารถแสดงว่าสิ่งที่ผมทำนั้นมันยืนยันความถูกต้องแล้วแต่นี่ไม่ใช่เราไม่สามารถมาอดทนได้ถึงปีเจ็ดสิบเพื่อให้เกิดความเดือดร้อนไปมากกว่าที่เป็นอยู่
อืม ครับ
ใช่ไหมครับ
อาอาจารย์นะถ้าศาลตัดสินเนี่ยให้คุณอุ๊งอิ๊งพ้นจากตำแหน่งเนี่ยจะเกิดผลกระทบยังไงกับรัฐบาลแล้วก็เสถียรภาพการเมืองไทยบ้าง
ครับ คือก็ไม่รู้ว่าพรรคเพื่อไทยหรือคุณภูมิธรรมจะแซงสถานะการรักษาการนายกรัฐมนตรีได้อีกกี่วันกี่สัปดาห์
ครับ
มันไม่ได้มีข้อกำหนดนะครับเรื่องกรอบเวลาว่าจะต้องอ่าเรียกการประชุมเพื่อสรรหาหรือการโหวตนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในบัญชีรายชื่อเนี่ยภายในกรอบกี่วันไม่ได้บอกตรงนั้น
อืม ครับ
แต่แน่นอนเจอแรงกดดันเพราะยิ่งการไม่มีนายกเนี่ยมันก็จะเกิดจากพรรคร่วมรัฐบาลแหละนะครับเพราะอาจจะต้องเป็นผู้การวางบิลใหม่พูดคุยเจรจาต่อรองเก้าอี้ใหม่บอกว่าถ้าเสียงมันปริ่มน้ำขนาดนี้แล้วคือถ้าคุณแพทองธารรอดก็ไปกันต่อแต่ถ้าไม่รอดเนี่ยรับประกันตรงไหนว่าอาจารย์ชัยเกษมจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งจากพรรคร่วมรัฐบาลเพราะพรรคร่วมจะเกินก็ได้แต่ว่าเก้าอี้จะต้องเฉือนคืนเพิ่มให้เขา
อืม ครับ อ้าวเพราะเพราะเพราะอะไรอาจารย์พอพอนายกหลุดแล้วก็ให้มาโหวตกันใหม่ทุกอย่างมันเซตกันใหม่เลยเหรอ
ก็ต้องคือต้องแต่งตั้งคือการพ้นในครม.ก็ต้องมีการโปรดเกล้าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ขึ้นมา
เออ ครับ อืม
แต่ด้านคนที่อยู่อยู่แล้วอาจจะเพิ่งไม่กี่เดือนเนี่ยก็ต้องต้องมาเริ่มใหม่หรือต้องออกรัฐสภาไม่ได้
ต้องรับสภาพ อืม
นะครับ
นะฮะก็มองเป็นมุมนั้นไป เห็นว่าก็มีชื่อแคนดิเดตของพลเอกประยงประยุทธ์อะไรกลับเข้ามาใหม่หมดเลยนะ เป็นไปได้เหรออาจารย์
คือเขาบอกว่าสถานการณ์เพราะว่าเอาละก่อนอันนี้ตัดคุณอนุทินเพราะบอกว่าแดงกับน้ำเงินไม่น่ากลับมาเพราะหักกันแรงมาก
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นคุณอนุทินเพื่อไทยอาจจะยอมได้นะอะไรเงี้ยถูกไหมครับแต่มันก็
ครับ
มันไม่เหมือนในตอนปี คุณประยุทธ์เป็นนายกปีหกสองนะ เพราะตอนนั้นมีเครื่องมือองค์ประกอบอย่างสามปมีพรรครองรับที่มีจำนวนสสเพียงพอตอนนี้จำนวนสสพปชรรทสชมันเล็กกว่าสมัยพลังประชารัฐปีหกสองมาก
ครับ ครับ
ที่จะไปกำนาจกดดันแล้วคุยง่ายว่า ต้องอยู่ในสภาวะไม่รู้จะต้องกินน้ำใต้ศอกหรือเป็นลมใต้ปีกของพรรคเพื่อไทยหรือพรรคร่วมรัฐบาลหรือเปล่าเพราะตอนนี้พรรคร่วมรัฐบาลก็เหลือแค่รทสช แต่ว่าถ้าเพื่อให้ปลอดภัยคุณก็ต้องดึงภูมิใจไทยมาด้วยนะเพื่อเพื่อสนับสนุนพลเอกประยุทธ์แต่มันก็ไม่ง่ายกันแหละเพื่อไทยก็คงไม่ยอมมันจะจะเยอะเกินไปละ
อืม ครับ เออเออเออ
ถูกไหมครับก็ต้องแบ่งจัดสรรเก้าอี้กันใหม่กันหมดเนี่ยมันก็ไม่มันไม่ง่ายแล้วสถานะพลเอกประยุทธ์ท่านได้รับภารกิจบทบาทที่มีมีความสำคัญมากกว่าประเทศในหลายเรื่องหลังจากพ้นจากตำแหน่งนายกเนี่ย
ครับ อืม ก็คิดว่าท่านจะไม่กลับมา
ไม่น่าจะกลับมาให้ให้เปลืองตัว
เพราะท่าน ต้องทำภารกิจตรงนั้น
ใช่ครับ
ซึ่งสำคัญมาก
สำคัญมาก
นะครับ มีกระแสบางกระแสบอกว่าทางด้านของคุณแพทองธารจะลาออกก่อนการตัดสินเพื่อเซฟตัวเอง
อืม
จะได้เป็นตัวเล่นในการเลือกตั้งสมัยหน้า อาจารย์เชื่อแบบนั้นไหม
คือถ้าลาออกผมมองสมมติฐานว่าวันที่สิบเอ็ดท่านไม่ไปนะ
อืม เพราะว่าจะลาออกอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปชี้แจง
นะ ไม่จะไม่ไม่ชี้แจง
เออ
นั่นก็เป็นมีโอกาสจะสูงมากแต่ถ้าไปชี้แจงก็อาจจะรับลงพางก็อาจจะลาออกตัดสินใจได้อีกเพราะ
ครับ
คุณทักษิณ and the gang ก็เช็คข่าวว่าวันต่อวันทิศทางเป็นยังไง
อืม
นะครับ
ของแบบนี้มันเช็คได้ด้วยเหรออาจารย์
มันก็คงสายสนกลในในกระบวนการทุกกระบวนการ หรือการประเมินความเรียบร้อยหรือถ้าต้องลาออกเนี่ยมั่นใจว่าเสียงยังอยู่ในอำนาจของพรรคเพื่อไทยมีอำนาจต่อรองอยู่
อ่าฮะ
ก็เป็นไปได้
เออ โอกาสยุบสภาอาจารย์มีไหม
ผมไม่เชื่อ
อ่าอ่า
ยุบเพื่อไทยก็ดาวไซด์ตัวเองอย่างมหาศาลก็ลดก็จะแพ้แล้วทุกพรรคร่วมรัฐบาลก็จะเสียงลดลง
ก็คือตอนนี้ยื้อไปก่อน
ก็ลดกันทั่วหน้านะครับลดกันทั่วหน้าก็ต้องยื้อให้นานที่สุดเพราะว่า
คือไม่ว่าคำตัดสินจะออกมาแบบไหนต้องยื้อไปก่อน
งบเพิ่งออกก็อยากจะใช้งบอ่ะนะอยากใช้เงินน่ะ
เออ ครับ
นะต้องลากไปให้เงินให้โครงการมันลงไปบ้าง
เออเออเออ
นะครับ
มีทางแก้เกมไหมอาจารย์ เพราะดูแล้วเหมือนกับกูรูทางการเมืองหลายคนก็มองตรงกันว่างานนี้ คุณอุ๊งอิ๊งไม่น่าจะรอด
แก้เกม
มีทางแก้เกมไหม
ก็ วัดดวงอย่างเดียวฮะหมายถึงถ้าคุณแพทองธารจะรอดก็เท่านั้นเอง
ครับ
แต่มันก็เกิดวิกฤตศรัทธาอย่าลืมคุณแพทองธารรอดก็จะเกิดม็อบนอกสภาอีกนะคุณ
อืม อืม
เขาก็รอเป็นข้ออ้างเพราะว่ามันมองหาข้ออ้างอะไรเขาไม่เชื่อมั่นต่อการแก้ปัญหาไทยกัมพูชาอีกแล้วว่ารัฐบาลเพื่อไทยที่เป็นแกนนำจะแก้ปัญหาอย่างจริงใจและจริงจัง
อืม ครับ เออ เออ
นะครับ